มิโน ไลโอล่าในหน้าของพอล ป็อกบา มิดฟิลด์ดังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟันธง ป็อกบาเตรียมชิ่งหนีต้นสังกัดหลังจบซีซั่นนี้ มิโน ไลโอล่าเอเย่นของพอล ป็อกบากองกลางซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชื่อว่าตัวนักเตะในความดูแลของตนเตรียมที่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์ปีหน้า ป็อกบามีข่าวเกี่ยวโยงกับเรื่องการย้ายทีมมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับยูเวนตุสต้นสังกัดเก่าและเรอัลมาดริดซึ่งแม้ปัจจุบันเจ้าตัวจะเหลือสัญญากับปีศาจแดงถึงปี 2022 แต่ไลโอร่ามองว่าตาทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 คงจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น เอเย่นวัย 53 ปีตอบสั้นๆกับตุโตสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำแดนมักกะโรนีหลังถูกถามถึงเวลาของป็อกบาที่แมนยูไนเต็ด มันจบลงแล้ว ทั้งนี้ป็อกบาเพิ่งซัดประตูสำคัญช่วยให้แมนยูบุกไปโกงความตายพลิกชนะเวสต์แฮม 3-1 ณ ลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา แกรี่ เนวิลอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทวีตผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวจวกมิโน ไลโอล่าเอเย่นของพอล ป็อกบาที่ให้สัมภาษณ์ว่าแข้งชาวเฟรนช์ไม่ต่อสัญญากับทีมออกไปแน่นอนว่าพูดในจังหวะที่ย่ำแย่เอามากๆไลโอล่ากล่าวกับตุโตสปอร์ตว่าป็อกบาไร้ความสุขในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและจะไม่ขยายสัญญากับสโมสรออกไปอย่างแน่นอน ทำให้แกรี่ เนวิลถึงกับทนไม่ไหวต้องออกมาวิจารณ์การกระทำของไลโอล่าผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่า กับไลโอล่าก่อนหน้านี้มันเกิดเรื่องแบบนี้มามากมายนับครั้งไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามป็อกบารู้หรือไม่ว่ามีบทสัมภาษณ์นี้เกิดขึ้นถ้าหากเขาไม่รู้เราก็ควรจะได้เห็นคำพูดของเขาถึงเอเย่นตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ในอีกไม่นาน การพูดเรื่องนี้ก่อนเกมกับเอเบเรซิกและแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แม่งเป็นช่วงที่จังหวะหายนะสำหรับทีมโคตร เอเย่นของเจสซี่ลินการ์ดปีกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมองหาทีมใหม่ให้กับนักเตะเพื่อจะได้ย้ายไปเล่นในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกรานี้จากการเปิดเผยของ Sky Sports สื่อดังเมืองผู้ดี ดาวเตะทีมชาติอังกฤษไม่ค่อยได้รับโอกาสได้ลงสนามมากนักในช่วงที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจะเริ่มมืดมนลงเต็มที แถมในฤดูกาลนี้ยังเจอปัญหาบาดเจ็บรุมเร้ายิ่งทำให้แทบไม่มีที่ยืนอยู่ในทัพปีศาจแดงแล้ว ปีผู้ดีวัย 27 ปีได้ลงสนาม 2 นัดเท่านั้นซึ่งเกิดขึ้นในศึกคาราบาวครับและด้วยการที่เขาไม่ได้รับโอกาสทำให้เอเย่นจำเป็นจะต้องมองหาทางแก้ด้วยการหาทางให้นักเตะในความดูแลของเขาได้ย้ายไปโชว์ฝีเท้ากับสโมสรอื่นทั้งในและนอกประเทศ สอดคล้องกับรายงานของ Sky Sports ที่ระบุว่าตอนนี้เรอัลโซเซดัดซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับ 2 แห่งศึกลาลิกาสเปนเป็นหนึ่งในสโมสรที่พร้อมเปิดฉากเจรจากับทีมงานของลินการ์ดที่เหลือสัญญารออยู่กับทีมจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น ในขณะเดียวกันเดวิดมอยนายใหญ่เวสต์แฮมก็สนใจอยากได้นักเตะมาร่วมทีมเช่นเดียวกับเอเวอร์ตันและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนรวมไปถึงเรนเจอร์กับกลาสโกเซลติกด้วย ออโต้เอสปอร์เต้สื่อในโปรตุเกสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะได้เชฟโรเลตสปอนเซอร์หลักของสโมสรช่วยออกเงินในการคว้าคริสเตียโนโรนัลโดปีกทีมชาติโปรตุเกสของยูเวนตุสกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่ายูเวนตุสพร้อมพิจารณาปล่อยโรนัลโดออกจากทีมเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในสโมสรเนื่องจากปัจจุบันดาวเตะวัย 35 รับค่าเหนื่อยสูงถึง 540,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ท่ามกลางการถูกเชื่อมโยงกับอดีตต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าเชฟโรเลตยินดีช่วยปีศาจแดงออกเงินส่วนหนึ่งเพื่อยื่นข้อเสนอคว้าโรนัลโดกลับมาร่วมทีม ทั้งนี้สาเหตุที่เชฟโรเลตมองว่าการทุ่มเงินคว้าโรนัลโดมาสู่ปีศาจแดงนั้นน่าจะคุ้มค่าเพราะจี๊ปรถยนต์ยี่ห้อดังที่เป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งให้กับยูเวนตุสนั้นมียอดขายที่ดีมากขึ้นหลังจากโรนัลโดย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสเมื่อปี 2018 ทำให้เชฟโรเลตหวังว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับพวกเขาเช่นกันหากโรนัลโดกลับมาค้าแข้งในแดนผู้ดี สื่อดังคาดการ 11 ตัวจริงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดบุกไปเยือนเอเบเรซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2020-2021 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H ประจำวันที่ 8 ธันวาคม คู่ที่น่าสนใจปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะออกไปเยือนเอเบเรซิกทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันณสนามเรดบูลอารีนาเพื่อชี้ชะตาเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ในเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เกมนี้โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมจะไม่สามารถใช้งาน 2 กองหน้าคนสำคัญอย่างเอดิสันคาวานี่และอองโตนี่มาซิยาวที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงเฟร็ดกองกลางจอมขยันชาวบราซิลที่ติดโทษแบน คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 เนมันยามาติชยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับประสานงานกับพอป็อกบาและดอนนี่ฟันเดเบกโดยมีบูโน่แฟร์นันด์ปั้นเกมรุกกองหน้ามาคาแรดฟอร์ดและโอเดียนอีกาโลโดยมีเมสันกรีนวูดเป็นตัวสอดแทรกและมีลุ้นเบียดลงตัวจริงเช่นกัน รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามพบกับเอเวอเรซิกจากการคาดการณ์ของเดอะซันสื่อดังของอังกฤษ ผู้รักษาประตูดาวิดเดเคอาแบ็กซ้ายอเล็กซ์เตเลส เซนเตอร์คู่กลางแฮร์รี่แบ็กกวายืนคู่กับวิกตอร์เดเดเลฟอารอนวานวิสซาก้ายืนแบ็กขวาเนมันยามาติดเป็นกลางรับพอป็อกบายืนคู่กับดอนนี่ฟันเดเบกส่วนบูโน่แฟร์นันด์เป็นจอมทัพคู่หน้ามาคาแรฟอร์ดและโอเดียนอีกาโล แฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าทีมจะต้องเดินหน้าฝ่าด่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ จู่ๆก็ต้องมาลุ้นนัดสุดท้ายซะอย่างนั้นสำหรับปีศาจแดงที่อย่างน้อยๆต้องบุกไปเสมอกับแอร์เบไลป์ซิกในวันอังคารนี้เพื่อตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปหลังจากนัดก่อนหน้านี้พวกเขาพ่ายกับปารีสแซงต์แชร์แมงคาบ้านตัวเอง เราคาดหวังว่าเราจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้มันไม่สำคัญว่าใครจะอยู่กลุ่มเดียวกับเรานี่คือวัฒนธรรมสโมสรและในฐานะนักเตะเรามีความมั่นใจว่าเราจะผ่านรอบนี้ไปให้ได้เรากำลังมองถึงเกมการแข่งขัน คุณจะต้องเล่นกับทีมที่ดีกว่านักเตะที่ดีกว่านั่นคือความจริงมันคือความท้าทายนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนต้องการมีส่วนร่วมซึ่งเราไม่เคยคิดถึงยูโรปาลีกเลย โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าบรรดาลูกทีมจะสามารถเค้นฟอร์มการเล่นดีที่สุดออกมาได้ในเกมสำคัญที่ปีศาจแดงจะมีคิวออกไปเยือนเอเบเรซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดสุดท้ายวันอังคารที่ 8 ธันวาคมนี้ สถานการณ์ในกลุ่มตอนนี้แมนยูไนเต็ดเอเบเรซิกและปารีสแซงต์แชร์แมงต่างมี 9 แต้มเท่ากันแต่แค่ผลเสมอก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ปีศาจแดงคว้าตั๋วเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปพร้อมๆกับแปแชร์เนื่องจากมีสถิติ Head to Head ดีกว่าทีมดังจากเมืองเบียร์ซึ่งโซชามั่นใจว่าลูกทีมจะทำได้สำเร็จ เกมรอบน็อกเอาท์หรือเกมชี้ชะตาอะไรแบบนี้มันมีความหมายว่าเป็นเกมที่จะทำให้คุณได้ไปต่อหรือจบอยู่แค่นี้ บรรดานักเตะที่เรามีอยู่ที่นี่พวกเขาคือผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาอยู่ที่นี่ได้เพราะพวกเขามีคุณภาพฝีเท้าตามที่เราต้องการ และผมก็มั่นใจว่าเกมในวันอังคารเราจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นทำไมพวกเขาจึงได้อยู่ที่นี่ ผมคิดว่า character ของทีมเราชุดนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆเราตั้งหน้าตั้งตารอเกมนี้ด้วยความมุ่งมั่นเกมแบบนี้แหละที่เราต้องการมันเป็นธรรมเนียมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไม่เคยทำอะไรง่ายๆอยู่แล้ว เปาโล ดิบาล่าดาวยิงอาร์เจนตินของยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกำลังพิจารณาเรื่องอนาคตค้าแข้งของตัวเองหลังถูกอันเดรีย ปิโลกุนซือของไอ้มะลายจับดองยาวในฤดูกาลนี้ ดิบาล่าเหลือสัญญากับยูเวนตุสถึงปี 2022 และเพิ่งจะได้ลงเล่นในกัลโช่เซเรียอาไป 6 นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ และเพิ่งจะได้เป็นตัวจริงแค่ 6 นัดรวมทุกรายการโดยยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว ด้วยเหตุนี้หัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาจึงต้องหันมาพิจารณาเรื่องการย้ายสังกัดอย่างจริงจังอีกครั้ง ขณะที่ตามรายงานจากเดลิเมลสื่อดังอังกฤษก็บอกว่าดาวเตะวัย 27 ปีถูกเสนอให้กับ 6 สโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล และท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ทีมดังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงของฝรั่งเศสและเรอัลมาดริดของสเปนก็สนใจจะคว้าหัวหอกหน้าหยกไปเสริมเกมรุกด้วยเช่นกันโดยเฉพาะราชันชุดขาวที่ซีดานกุนซือของพวกเขานั้นชื่นชอบฝีเท้าของดีบาล่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียว